สวัสดีครับ ผมต้อมไก่ต่อไก่ป่านกกระทาทุ่งนะครับผม สวัสดีวันสงกรานต์ครับ วันนี้ 13 เมษายนครับ ก็วันสงกรานต์ครับ เมื่อเช้าว่าจะไปต่อไม่ได้ต่อนะครับ นกกระทาวันนี้ วันสงกรานต์ครับ ก็เลยมาได้มาตอนเย็นครับ ก็ มากับเจ้าเศรษฐีครับ แล้วก็ ลำโพงรีโมท ซิงอีก 2 ชุดนะครับ ก็ จุดนี้มี 2 ตานะครับ ตัว 2 ตาที่ผมตามอยู่ ก็มาตอนนี้ 5 โมงแล้วครับ เสียงยังเงียบกริบอยู่เลยครับ เดี๋ยวเอาเจ้าเศรษฐีถามทางครับ ว่าอยู่แถวไหนบ้าง รอลุ้นครับ ลองหานกสงกรานต์ครับผมสักตัวครับ คันตรงหน้าเนี่ยพี่น้องครับ ประมาณ 30 เมตรครับ ผมวางสิ่งนี้แล้วนะครับ แล้วก็วางลำโพงตรงนี้ครับ รอลุ้นครับรอลุ้นครับ ครับผมใช้เสียงตัวผู้ก่อนนะครับ ตอนนี้ลำโพงกำลังป๊อกแล้วครับนกป่าอยู่ทางนี้ครับ เอาละครับพี่น้องมันเลยครับ ผมเปิดลำโพงเสียงตัวผู้นะครับ ลำโพงอยู่นี่ครับ นกป่าอยู่ตรงนั้น แล้วก็นกต่อเจ้าเศรษฐีอยู่ตรงนี้ครับ นกป่าอยู่ด้านล่างนี้ด้วยครับ โต้กันละนาวแล้วครับตอนนี้ รอลุ้นครับรอลุ้นครับ มันมาไกลเลยพี่น้องไม่รู้ว่ามันเข้าหรือยังครับก็ ลองเล่นเสียงน้องชมพู่ดูนะครับ อยู่เนี่ยครับ เนี่ย นี่เสียงนกป่านะครับห่างไม่ถึง10 เมตรครับ แต่น้องชมพู่เล่นครับ เสียงนกป่า ตัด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  ครับผมตอนนี้ก็ เกือบทุ่มแล้วพี่น้องครับ6 โมงกว่า 6:40ครับเงียบไปแล้วครับ วันนี้วันสงกรานต์ปีใหม่ด้วยครับก็ คิดว่าจะเอานก ไปเลี้ยงสักตัวครับแต่ว่าวันนี้วันดีวันสงกรานต์ปีใหม่ สุดท้ายเงียบหมดเลยครับ เจ้าเศรษฐีอยู่นั่นก็เงียบครับนกต่อผมแล้วก็ลำโพงอยู่นี่ครับ แต่นกป่าเงียบนะครับเงียบแล้วก็ไม่มีเสียง ปีกอะไรสงสัยถ้าจะเหี้ยวครับพี่น้องครับ แต่วันนี้ก็ ไหนๆก็ได้ตั้งใจทำคลิปแล้วครับผมก็ มาดูนะครับแต่ดูแบบ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ตรงนี้ผมดักอยู่5หลังนะครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ชั่วโมงกว่าเลยครับพี่น้องครับ สิ่งครับมีตัวเมียแขวกด้วยนะครับพี่น้อง ไอ้แขวกอยู่ตรงกลางนะครับแบบ แขวกดังมากเลยครับตัวเมีย ช่วงนี้มันจะติดตัวเมียครับจะต่อยากนิดนึงครับ แต่ว่า บางตัวก็ยังเข้าอยู่ครับยังดุอยู่เพราะว่ามันติดตัวเมียเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ครับ มันขันอยู่ด้านล่างนะครับพอ ตัวผู้มาน่าจะประมาณต้นมะม่วงนะครับเนี่ยครับผมถึงบอกว่า ห่างประมาณ10 เมตรเนี่ยครับ แต่มัน นกตัวผู้จะมาแต่ตัวเมียมันแขวกเรื่อยๆครับ ด้านในนะครับ ก็เลย เงียบหายไปหมดเลยครับ นี่ฮะ1หลัง2หลังครับ3หลังพื้นที่มันโล่งเลยครับพี่น้องมันไม่รู้ <laughs> นี่ไงพี่น้องโอ้โห นี่ไงครับ โอ้ยมัน เป็นจังซี่ เอ้าเมื่อกี้ทำไมไม่ร้องไม่ตื่นเลยครับ5หลังครับแต่โดนครับพี่น้อง โดนครับโดน อ๋อมันติดตอไม้โอ้ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับตัวใหญ่ครับ เกือบทุ่มแล้วครับพี่น้อง เรามาดู เจ้าพญาวันเลยนะครับเจ้าสงกรานต์ปีใหม่ครับผม ดูครับตัวนะครับเนื้อตัวนะครับ ดูมือผมจับครับ โอ้โห ล้นเลยครับพี่น้องล้นเลยครับ มาดูสะพายครับพี่น้อง สะพาย สะพายตรงสวยดีครับ แล้วตรงจมูกอ๋อสงสัยมันกินมะม่วงหรือเปล่าครับ มันเปียกๆครับ สะพายตรงสวยครับแต่ว่าตรง หลังหูนี่ เกือบ ตรงอ้อมนั้นเกือบเส้นใหญ่ครับ นี่ครับ สะพายซ้ายขวาถือว่าสวยครับ สลักคอกไหม ถือว่ายังไม่สลักคอกนะครับ หัวดำดีครับพี่น้อง มาดูหมึกหน้า หมึกหน้าเป็นยังไง หมึกหน้าสวยๆครับ ดูหลังดำครับ โอ้โห ใช่ย่อยครับใช่ย่อยแล้วมาดูเดือยขาวครับงอนเลยครับโอ้ยเจ้าพญาวันครับเจ้าพญาวัน ตูดโอ้ยตูด แถวนี้แดงอยู่แล้วครับพี่น้องหายห่วงครับหายห่วง โอ้แต่ตัวใหญ่จริงๆครับตัวนี้ตัวใหญ่จริงๆครับ นี่ครับโอ้โห นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะครับพี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้มันมาแถวนี้ครับแต่มันเงียบ เงียบไปแล้ว วันนี้ผมใช้เสียงตัวผู้นะครับ แล้วก็สลับกับเสียงตัวเมียเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ สลับไปสลับมาครับ มันจะเข้าจังหวะไหนไม่รู้เพราะว่าผมนั่ง อยู่ตรงมะม่วงนู่นครับเมื่อกี้ มัน อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับสงสัยมันติดแล้วมันคล้องกับตอข้าวโพดนะครับ เลยไม่ดังครับพี่น้อง โอ้โห ดีใจครับพี่น้องได้เจ้าพญาวันครับเจ้าพญาวันแล้วสวยด้วยครับพี่น้อง ดูเนื้อตัวครับเนื้อตัวสวยครับสวยสวย แต่ว่าสะพายนี้ถ้าตรง อีกนิดหนึ่งนี้ จะสวยกว่านี้นะครับ เดือยก็สวยครับ ดูเดือยมันงอนขึ้นเลยนะครับ ลักษณะนี้งอนขึ้นแน่นอนครับ น่าจะเป็นเจ้าสองตาด มาติดอะ มันมีไหนไม่รู้ครับวันนี้สองตาดหายไปเลยครับไม่ขันด้วยครับปกติมันจะอยู่แถวนี้ครับหากินป่าตรงนี้แหละที่ผม มาตามมันครับ แต่วันนี้มันไม่ใช่สองตาดดูหลังครับดูเม็ดข้าวสารตรงหลังนะครับ โอ้โห เรียงสวยๆเลยครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับเขาเรียกว่าเม็ดข้าวสารครับ แล้วก็มันจะมี อะไรอีกฮะ ขี้นก ที่ตรงปีกนะครับถ้ามันเป็นเส้นขาวๆยาวๆนะครับ ขี้นกเขาเรียกว่าลายขี้นกหรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผิดถูกขออภัยครับ มันจะทำนกต่อหมานครับที่ตรงลายนะครับ มันจะเป็นลายตายาวๆอย่างเงี้ยครับดูหลังครับ หลังสวยครับพี่น้อง เจ้าพญาวันครับเจ้าพญาวัน ที่ภูมิใจคือมันตัวใหญ่ครับ ปีนี้สงกรานต์ปีนี้ไม่ได้ไปไหนครับไม่ได้เที่ยวไม่ได้ เล่นน้ำสงกรานต์อะไรก็เข้าป่าครับหนีโควิดครับ มาหาเจ้าพญาวันครับ สวยด้วยครับพี่น้องครับสวยด้วยครับ ดูหน้ามันครับ หน้ามัน น่าจะไปกินอะไรที่มัน แฉะๆมาน่าจะกินมะม่วงหรือเปล่าครับ เลยหน้ามันเลยเป็นแบบนี้ครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวผมขอ เก็บก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนครับ นะครับโมมานานครับฝากขายของนิดนึงครับก็ลำโพงของผมเช่นเคยครับ ลำโพงตัวแนวตั้งนะครับรุ่นที่ผมใช้นะครับตัวนี้ครับ สนใจสั่งได้นะผมเฉพาะลำโพงรีโมทเฉยๆไม่เอาเสียงครับ อยู่ที่ 1,550 รวมส่งเก็บเงินปลายทางครับถ้าโอนก่อนก็ 1,500 ครับ ถ้าเอาเสียงด้วยก็เสียงที่ผมใช้เนี่ยนะครับ เสียงหมันไม่หมันก็ประมาณที่ผมใช้นะครับมันไม่หมันเยอะก็พอได้กินอยู่ครับก็ไอพอได้ตัวครับโทษทีเราไม่กินมาเนาะไอ มันจะได้เสียงนกกระทาอยู่5เสียงครับพี่น้องครับมันจะได้เสียงน้องชมพู่ที่ผมใช้เป็นประจำเลยนะครับ เล่นมา7 8 9 ปีนะครับ แล้วก็เสียงเจ้าคุณพลครับ แล้วก็จะมีนกกระทาตื่นนกกระทาเรียก แล้วก็นกกระทาตัวผู้ขันอีกตัวหนึ่งครับนกกระทา5เสียงครับแล้วก็ไก่6เสียงครับ แล้วก็นกอย่างอื่นนี่ครับนกกวักนกคุ้มอีลุมพังพรกระรอกกระแตกระต่ายอีเห็น นกเขาใหญ่นกเป็ดน้ำนกพลดก เก้งหมูป่า อะไรอีกประมาณนั้นนะครับประมาณ40เสียงครับพอดีผมก็ จำลืมๆครับถ้ารวมเสียงนะครับตัวนี้ครับ 1,950 ครับปีที่แล้วถ้าใครซื้อไป จะได้แค่2เสียงนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับจะได้แค่กระทา2เสียงนะครับถ้าเพิ่มอื่นมันก็เพิ่มตังค์แต่ปีนี้อัดให้เลยครับ40เสียงครับ ราคารวมส่งเลยนะครับ1950ครับถ้าใครมีลำโพงอื่นๆแล้วจะเอาเสียงก็ได้นะครับ ก็โทรมาสอบถามนะครับเบอร์โทรตามด้านล่างนี้เลยนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้าพญาวันครับโอ้ภูมิใจนำเสนอจริงๆครับวันนี้นะครับ การเล่นเมื่อกี้ผมก็ต่อเป็นตัวผู้แล้วมันยื้อปุ๊บผมก็หยุดประมาณวิหนึ่งครับแล้วก็ไอ้วิประมาณ 5-6 วิครับ แล้วก็ข้ามไปเล่นตัวเมีย ตัวเมียเสร็จก็พัก ถ้ามันไม่เข้านะครับพักประมาณนาทีแล้วก็เล่นสลับเสียงครับมันมีเสียงให้ใช้ครับก็สลับไปมาเป็นลูกเล่นนะครับผม ก็ ใครที่ เป็น FC ผมก็น่าติดตามผมก็ประมาณนี้นะครับผมเสียงที่ผมสั่งผมไปก็ใช้สลับกันไปนะครับ ส่วนการใช้ลำโพงนะครับ เวลาเราชาร์จไฟตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าไฟตรงนี้ดับคือเต็มนะครับ ไฟตรงนี้ดับคือเต็ม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรบ้างครับไม่มีอะไรมากเลย ใช้งานปกติครับใช้ได้ดีครับใช้ได้ดีใช้ได้ดีเลย โอเคครับผมวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผม ใส่อันนี้ก่อนดีกว่าใส่ถุงเชลยก่อนดีกว่าครับ เรียบร้อยครับพี่น้องใส่ถุงเชลยของต้อมเกโตเกแปนกกระทาทุ่งเรียบร้อยครับ ถุงเชลยผมนกจะไม่ร้อนนะครับ แข้งยังไม่ได้ออกมาได้โดดนะครับนกมันจะไม่ได้หนีเราครับ แบบนี้มันไม่ร้อนครับอบไม่อบไม่เอาดูตัวครับพี่น้องเจ้าพญาวันครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับล้นมือผมเลยครับดูครับมือผมก็ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะครับหนัก90ครับผม ก็สูง175ครับก็ดูมือก็ ใหญ่อยู่นะครับดูแต่นกใหญ่กว่ามือผมนะครับว้า ภูมิใจนำเสนอครับพี่น้องครับเจ้าพญาวันครับวันนี้ โอเคครับผมก็ จากลากันเพียงเท่านี้ครับผมคลิปนี้ครับผมฝากยังไงก็ฝากอุปกรณ์อื่นๆผมไว้ด้วยนะครับผม โอกาสหน้าเดี๋ยว พาต่อนกใหม่นะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมของผมคลิปนี้ยาวๆกันไปเลยนะครับก็ว่า ได้ นก เฉลยที่สวยๆครับแล้วก็ได้ในวันที่ดีครับวันพญาวัน13 เมษายนครับผม63ครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ